สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอินเอิน-fatima ค่ะ
แฟรี่กิรณาค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะกับซีรีส์ girl เรื่องแรกของช่องวัน
โอ้ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากค่ะ
เขินเลยค่ะขอพูดเป็นเรื่องแรก
จริงค่ะแบบว่า หลายคนจะเรียกว่าเป็น sapphic เรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ย แอบเขินอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
อ่าแล้วก็คือได้ยินมาว่าเออเนี่ยอยากเล่นแนวนี้มาแล้ว
เหมือนเคยพูดไว้กับพี่อุ้มว้าวดาราค่ะ
เออใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้เล่นจริง ๆ อาจจะแบบพี่ผู้ใหญ่เขาแอบไปเห็นตอนที่แถลงข่าวเรื่อง Flat Girl เป็นภาพยนตร์นะคะกับแฟรี่แล้วเหมือนเขาน่าจะเอ็นดูพวกเราสองคนก็ต้องขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณที่ให้โอกาสค่ะ
อ่ะแล้วสองคนนี้เคยร่วมงานกันมาก่อน
ใช่ค่ะ เป็นเราเคยถ่ายภาพยนตร์ด้วยกัน Fat Girl ของทาง จี ดี เอช ค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ฉายค่ะกำลังปีหน้าจะลงโรงค่ะ
ใช่ค่ะแต่ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
เรื่องนี้กับเรื่องความแบบหนังต่างกันยังไงคะ
โอ้โฮ
โอ้ยต่างต่างเยอะเลยนะคะ
ต่างมากเลยค่ะ
อันนั้นจะเป็นเหมือน feel ธรรมชาติชีวิตแบบชีวิตชีวิตเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ เหมือนแบบอันนั้นเป็นแบบเด็กกะโปโลเลยเนาะ
ใส่เสื้อยืดกันไม่มีแต่งหน้าเลยค่ะ อยู่ในแฟลต
แต่ว่าอันนี้เหมือนเขาพัฒนาพวกเราขึ้นมาให้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งก็
เหมือนโตขึ้น
ตื่นเต้นเหมือนกัน ใช่ค่ะ
ใช่
แต่ว่าบทของซีรีส์กำลังแบบพัฒนาอยู่ค่ะ แบบว่าอยู่ในการกระบวนการเขียนบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเริ่มเวิร์กช็อปไปบ้างหรือยังคะซีรีส์
ซีรีส์เรายังยังไม่ค่อยได้เวิร์กช็อปมีแต่ว่า cast แล้วก็เจอกับผู้กำกับ
คุยใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วตอนมาเข้าคู่กันใน teaser อันเนี้ยรู้สึกกันเป็นยังไงบ้าง
อ่าของเราของเราเป็นรูปเราถ่ายรูปกันยังไม่เป็น teaser ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็
ตอนนั้นก็รู้สึกเหมือนพอไม่ได้เจอนานแล้วพอมาเจออีกครั้งมันก็มันก็
แอบ
ตะดื๋ยอยู่ <chuckles>
เขินนิดนึงเพราะว่าเราก็ถ่ายหน้าใกล้มากแบบ
แล้วเหมือนเรารู้สึกว่าเราใกล้แล้วพี่เขาใกล้อีกต้องใกล้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หน้าชนหน้า ใช่ค่ะใช่
แล้วโชว์ในงานเมื่อกี้ซ้อมนานไหมคะ
อ๋อ
สองวัน
สองวันค่ะ
แทบตายเลยค่ะ เพราะว่าหนูไม่ได้เต้นนานมาก แล้วก็แฟรี่ก็เป็นครั้งแรก
ใหม่มากค่ะ หมุนตัวสะบัดพริ้วหนูแบบไม่พริ้วเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อุ๊ยพริ้วมากแฟรี่เก่งมากค่ะสำหรับครั้งแรกคือแบบทำได้ดีเลย
อ่าอ่ะแล้วเราสอนแฟรี่ยังไงบ้างการแบบเรา train แฟรี่ยังไง
train ทุกท่วงท่าของหนูเลยค่ะตั้งแต่ท่าแค่เนี้ยหนูก็ถามเออแล้วทำยังไงอย่างเงี้ย
เหมือนอาจจะแบบว่าจังหวะมันจะมีแบบเต้น contem อะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีแบบฮึบฮึบอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแต่เขาก็ get เร็วมากค่ะบอกครั้งเดียวทำได้เลย
ก็ต้องพึ่งเอินเอิญค่ะเขาเป็นนักเต้น
อย่างด้วยความที่ NoRomeo รักนี้ไม่มีโรมิโอชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามันไม่มีโรมิโอมันจะมี
เป็นจูเลียตกันทั้งสองคนค่ะ
เออเป็นจูเลียตทั้งสองคนเลยด้วยพื้นฐานของเรื่องโรมิโอและจูเลียตแล้วเราก็รู้อยู่แล้วมันเป็นยังไงของเราจะไปในประมาณไหน
ของเราก็คล้ายๆกับชื่อเรื่องเลยค่ะ คือโรมิโอก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าแบบทั้งสองแบบพ่อแม่ก็แบบไม่ถูกกันใช่ไหมของเราก็เหมือนกันแบบแม่ไม่ถูกกัน แต่ว่าแต่ว่าเราเดินมาเอาปะกันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ มาป๊ามาป๊า
ปะกันเลย
มาเงื้อกัน
แล้วจะทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
อาจจะต้องรอติดตามค่ะ
งั้นถามเอินเอินหน่อยดีกว่าสำหรับนางเอก เอ็ม วี ท่านหนึ่ง
นี
ค่่ะ
เป็นไงบ้างกระแสตอบรับ
ตื่นเต้นมากค่ะ คือหลายคนก็แบบทักมาว่าแบบเอ้ยดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆแล้วพี่บิวกิ้นเขาก็เล่นหนังเก่งอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เล่น real มาก คือ เวลาพี่พงษ์พ่วงกับอะค่ะ brief อะไรคือแบบพี่บิวกิ้นแบบเข้าใจแล้วก็ get แล้วว่าเขาก็สอนหนูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบเก่งมากแล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูโชคดีมากที่แบบเขาอุตส่าห์แบบว่า เหมือนเลือกหนูเพราะว่าจริงๆแล้วเราแข่งหลายคนมากเลยค่ะ กว่าจะได้ต้องรอแบบรอผลนานมาก แล้วก็สุดท้ายแล้วพี่บิวกิ้นให้โอกาสหนูก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เราได้ดูผลงานเขาหรือยังเป็นยังไงบ้าง
ได้ดูค่ะ เขินค่ะ ดีดีตลกด้วยหนูชอบมากมันแบบธรรมชาติมากเลยค่ะ แล้วก็แล้วหนูก็ชอบแบบฟังเพลงพี่บิวกิ้นอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบดีดีค่ะ ดีใจด้วย
เต็มสิบให้เท่าไหร่
โอ้ให้สิบสิคะเอ้ย
อวยกันไม่พักเลย
เดี๋ยวไปเลี้ยงข้าว
โอเคส้มตำร้อยยกอยู่
เราเราดูแล้วเรารู้สึกว่าอยากจะเล่น เอ็ม วี คู่กันสักเพลงไหม
เฮ้ยมันจะเป็นเขินไปสิคะ
แต่ก็อยากค่ะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ถ้ามีคนเมตตา มาได้เลยนะคะ
สามารถค่ะเข้ามาได้เลย
พี่บอยเลยบอกพี่บอยเลยซีรีส์เราไม่มี เอ็ม วี นะคะ
เมตตาพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะพี่บอย
แล้วถ้าถ้าให้เราเลือกเล่น เอ็ม วี อ่ะเราอยากเล่น เอ็ม วี เพลงประเภทไหนคู่กันจะเอาแบบหวานรักโรแมนติกหรือแบบเอาแบบเศร้าไปเลย
เศร้าไหม
ลองเศร้าบ้างไหมพวกเรา
เศร้าไหม
เพราะว่าเหมือนหลายคนจะมองว่าพวกเราแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราอยากลองเศร้าบ้างเนาะจะเป็นยังไง
ใช่น้ำตาไหลข้างหนึ่ง
ปิ้ง
เอาแล้วอย่างนี้ เอ็ม วี เอ็ม วี ซีรีส์เราต้องมาแล้วละมั้งเนี่ยสงสัย
เพราะว่าโชว์บนเวทีก็คือร้องเพราะทั้งคู่เลย
ต้องมาค่ะ
เอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะจริงแฟรี่ร้องเพลงเก่งอยู่แล้วเคยออกเพลงด้วยแฟรี่เคยออกเพลงด้วย
ฮะ อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะ หนูมี หนูอยู่ค่ายเพลงด้วยค่ะ
ชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไร
Windows Record ชื่อเพลงใจกบค่ะ ไม่รู้คนเคยได้ยินไหม
ไม่ให้ร้องไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ใช่ค่ะ
น่ารักมากค่ะเพลงน่ารัก
เปิดวาร์ปเปิดวาร์ปดีกว่าแฟรี่หน่อยเปิดวาร์ปตัวเองหน่อย
อ๋อ ได้ค่ะ ก็ ไอ จี กิรนา .q ค่ะ K I R A N A A q ค่ะ จริงๆกิรนา .q แทบจะทุกแพลตฟอร์มค่ะ แบบ TikTok Twitter อะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากด้วย
ฝากติดตามแฟรี่ด้วยนะคะ
เราล่ะ
ฝากติดตามหนูเหมือนกันค่ะ
ฝากติดตามหนูด้วยนะคะด้วยกัน
อย่าลืมหนูนะคะ หนูขอร้อง หนูจะตั้งใจทำงานค่ะ
โอเคอ่ะสุดท้ายแล้วให้น้องฝากผลงานทั้งหมดที่มีหน่อยดีกว่าสำหรับปีนี้และปีหน้า
ก็ฝากด้วยค่ะเอ่อซีรีส์เรื่อง NoRomeo รักนี้ไม่มีโรมิโอ แล้วก็ภาพยนตร์ด้วยค่ะ Fat Girl ปีหน้าแล้วก็ทุกๆผลงานของพวกเราที่กำลังจะมีขึ้นในอนาคตยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็เอ็นดูพวกเราด้วยค่ะ
ได้ค่ะ โฆษณาโฆษณา
โฆษณาต้องเข้า
เข้าได้
พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
เอ็นดูพวกเราด้วยนะคะ
โอเคเนาะ
จะทำให้เต็มที่ค่ะ
เกิดนะ